เราก็ไม่อาจคาดหวังได้แล้วนะว่าตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยโอ้มันจะไปแบบ
อืม ค่ะ
สามพัน สี่พัน โอ้มันไม่ง่ายขนาดนั้นคิดซะว่าตลาดหุ้นโตปีละสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ บวกเงินปันผลเพิ่มอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ บุญแล้ว หุ้นไทยเรามี หกเจ็ดร้อย บริษัท มันจะไม่มีสัก สิบ ยี่สิบ บริษัทหรอที่มันยังคงสามารถจะยั่งยืนได้พี่ยังเชื่อประเทศไทยมีเสน่ห์ ไม่มีประเทศไหนที่มีแร่ครบทุกอย่าง แต่ข้อดีเลยรู้ไหมครับประเทศไทยอยู่ท่ามกลางแร่ที่ครบทุกอย่าง
ดังนั้นไทยแลนด์นี่แหละที่เราเป็นจุดศูนย์กลาง ข้อดีนี้คือไม่มีใครลบล้างเราได้ไม่มีใครลบเราจากแผนที่ตรงนี้ได้
ไม่มีใครลบเราได้ นี่ นอกจากเราไปเจอดาวดวงใหม่ที่เรามีแร่อะไรที่ที่หาได้
ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องอาศัยรัฐบาลอืมมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงคือคือความได้เปรียบคือคนสวยเนี่ยถ้าเราปั้นดีๆเขาก็เป็นนางงามจักรวาลแต่เผอิญประเทศไทยอ่ะเราปั้นนางงามของเราให้เป็นนางงามจักรวาลไม่ได้ไงแต่คนสวยก็ยังคงเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
คนสวย หุ้นไทยมันมีหุ้นดีๆอยู่ค่ะหุ้นไทยเรามี หกเจ็ดร้อย บริษัท มันจะไม่มีสัก สิบ ยี่สิบ บริษัทหรอที่มันยังคงสามารถจะยั่งยืนได้ ที่มันยังคงไปได้แต่แน่นอน เศรษฐกิจไทยอ่ะ มัน มันมีข้อจำกัดเราต้องรู้ข้อจำกัดแต่อย่าสูญเสียศรัทธานะครับ เรามีข้อจำกัดเช่นอ่ะ เรามี aging society
ค่ะ
รัฐบาลชุดไหนมันก็แก้ไม่ได้หรอกก็ก็แก้ได้แหละคือทำยังไงก็ตามให้ประชาชนของพวกเราอ่ะมีค่าครองชีพลดลงทำยังไงให้พวกเราเนี่ยพวกที่คนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยและยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ได้อยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความลำบากมากนะในการใช้ชีวิตเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีพลังในการมีลูกไงลูกจะได้ไม่ต้องมาลำบากตอนนี้ที่เราที่เราไม่มีลูกหนึ่งคือถ้ามีลูกแล้วเราก็ต้องลำบากเพิ่มขึ้นเอาแค่ตัวเองรอดยังเหนื่อยเลยเป็นหนี้อยู่ทุกวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราเป็นหนี้ภาคครัวเรือนซึ่งแน่นอนครับคนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเป็นหนี้เฉลี่ยคนละ ห้าแสน ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน เงินเดือนเฉลี่ยของคนไทยรายได้ครัวเรือนของเราคือ สองหมื่น แต่ผ่อนเฉลี่ยเดือนละ หมื่นสองพัน มันจะไปเหลือเงินที่ไหนมีลูกกันถามจริงเถอะนะครับเอาแค่ค่านมลูกก็ไม่มีแล้วมันมันไม่มีทางจริงเลยที่คุณ
คืออย่าว่าแต่ว่าจะไปออมหรือว่าลงทุน
เออนั่น
คือจะให้ใช้ชีวิตแบบปกติยังยากเลย
ตรงนี้ยังยากเลยแล้วคุณจะไม่มีลูกเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปลดค่าใช้จ่ายคุณก็ต้องไปทำยังไงให้เขามีเงินเดือนเพิ่มขึ้นทำยังไงเขามีรายได้มากขึ้นพอกับค่าใช้จ่ายแล้วก็ไอ้ส่วนเกินตรงนี้ให้เขามีลูกหรือถ้าเขามีลูกแล้วเนี่ยเขาต้องไม่เป็นภาระเช่นให้เขาเรียนฟรีให้นมฟรี
ค่ะ
ให้ค่าดูแลฟรีประกันสังคมมีดีดีพอประกันตกงานสวัสดิการคนว่างงานมีมากพอซึ่งนั่นเป็นรัฐสวัสดิการแต่ต้องบอกนะเราทำได้ไม่เต็มที่ก็เพราะว่ารัฐบาลเองก็มีหนี้อยู่ค่อนข้างเยอะเห็นป่ะมัน มันแก้ไม่ได้มันมันวนลูปอยู่
ค่ะ
อยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องคือรัฐบาลเองก็ต้องค่อยๆแก้ทีละปัญหาแต่พอเรารู้ข้อจำกัดตรงนี้เราก็รู้แล้วแหละว่า ถ้าเราติดเงื่อนไขตรงนี้เศรษฐกิจไทยโตได้ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วถ้าโตได้จากอะไรไม่ได้โตได้จากคนไทยด้วยกันเองด้วย เรามีข้อจำกัดแน่นอนมันก็ต้องโตได้ว่าทำตัวยังไงตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าประเทศไทยจะทำตัวยังไงให้ดูมีเสน่ห์แล้วเพราะคนไทยด้วยกันเองคุณก็รู้ว่ามีหนี้ต้องใช้เวลาการศึกษาก็ต้องใช้เวลาลดหนี้ก็ต้องใช้เวลาถูกไหมครับมีบุตรก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างใช้มาแล้ว Aging Society เข้ามาก็ต้องใช้เวลากว่าจะเข้าสู่ Aging Society ให้เราดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีลูกรุ่นใหม่ๆเนี่ยเร็วๆแล้ว
ค่ะ
ครอบครัวหนึ่งแต่งงานก็ต้องมีลูกสองคนสามคนสี่คนซึ่งมันทำไม่ได้ในวันนี้ เราก็ต้องมีดึงให้คนอื่นเข้ามา อันนี้ทำให้พี่ไม่สูญเสียศรัทธาตลาดหุ้นไทยพี่พี่ยังเชื่อประเทศไทยมีเสน่ห์ คือต้องบอกนิดนึงก่อนว่า เราเนี่ยอยู่ในภูมิศาสตร์พี่ก็พยายามจะพูดตลอดเลยนะครับประเทศไทยเราไม่เคยเป็นอาณานิคมของใคร <laughs> มันต้องมีเหตุและมีผล
ค่ะ
<laughs> มันต้องมีเหตุและมีผลว่าเรามีอะไรไปต่อรองพี่ต้ารู้ไหมว่าอาณาจักรอะไรใหญ่ที่สุดในโลก ที่เคยเกิดขึ้นมาในโลกนี้ อาณาจักรอะไรในโลกนี้เลยนะครับ
โรมัน
อ่าไม่ใช่อาณาจักรไดโนเสาร์แน่ๆ <laughs> ไม่ใช่อาณาจักรโรมันด้วย ก่อนโรมันด้วย
ก่อนโรมันล่ะคะ
อ่าฮะ
จีน
อ่าใหญ่กว่าจีนอีก งงไหม
ใหญ่กว่าจีน
ไม่เคยรู้จักเลยและไม่ค่อยมีใครพูดถึงอาณาจักรมองโก มองโกตั้งแต่สมัยเจงคิสข่านจนถึงหลานของเขาคือกุบไลข่าน ยึดได้อาณาจักรเยอะที่สุดในโลก ยึดไปจนถึงยุโรปยุโรปเลยตะวันออกกลางเลยไปถึงยุโรปเลยนะอีลงอิรักอิหร่านยุโรปรัสเซียลงมาทางใต้จีนเจิญไปหมดเลยไปเกือบทั้งแผ่นดินที่ติดกันในช่วงเวลานั้นยังไม่ถึงอเมริกาเพราะอเมริกานี่คือแผ่นดินเพิ่งพบใหม่ คือแผ่นดินที่ติดกันตั้งแต่ยุโรปตะวันออกกลางเอเชียเหนือคือรัสเซียเอเชียใต้ลงมาถึงฝั่งเราเชื่อไหม ถึงเวียดนามถึงลาวหยุดตรงนั้นไม่ลงมาถึงไทย ยึดไทยไม่ได้ ไม่รู้ทำไม นะครับแต่มันมีมันมันมันคือหลายคนก็พูดว่าไทยเราเก่งแต่จริงๆมันไม่ใช่นะมันด้วยดวงดวงด้วยเผอิญมาถึงไทยปุ๊บ
ค่ะ
เผอิญมองโกเขาแตกเอง <laughs> ลูกหลานเขาตีกันเองก็ก็เลยมาไม่ถึงเรา
ก็เลยมาไม่ถึงเรา
<laughs> แต่จริง
เราจึงไม่เคยสูญเสียอิสรภาพ
อาณานิคมอ่ะแล้วพอถึงเวลายุโรปเขากลับมาบุกเราบ้าง
ค่ะ
ไทยเราก็ไม่โดนเออซึ่งซึ่งมันมีมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งคุ้มครองเราอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสูญอย่าเพิ่งอะไรอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอย่าเพิ่งไม่เชื่อนะ
ค่ะ
<laughs> เราเราควรต้องเชื่อเพราะมันตั้งแต่สมัยอาณาจักรมองโกเลยนะ
เราอยู่รอดปลอดภัยถึงทุกวันนี้เราไม่ธรรมดาแน่
แต่ เพราะ ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งหรือไม่เก่งแต่เพราะภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์อยู่เราอยู่ในจุดที่ หนึ่งคือถ้าคนจะบุกไปทางเหนือมันก็ต้องถึงข้างล่างสุดอะ <laughs> มันจะถึงประเทศไทยอะมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ที่ที่ดีมากมันมีจุดศูนย์กลางที่ดีของประเทศคือต้องบอกนิดนึงก่อนเอาทางฝั่งซ้ายเนี่ยตอนนี้เรามีอินเดียกำลังขยายตัว
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเราขยายตัวไม่ได้ละเฮ้ยแต่อินเดียยังโตได้ จำนวนประชากรของเขา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนกำลังจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนที่เขาว่าพีคที่สุดนะของอินเดียประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนจีนเนี่ยเขาบอกจะจะนิ่งอยู่แถว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคนถูกปะถ้าถ้ารวมบังกลาเทศศรีลังกาเข้าไปปุ๊บเนี่ยฝั่งอินเดียเราก็มี สองพัน ล้านคนฝั่งจีนมี หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถูกไหมถ้ารวมอินโดนีเซียเวียดนามญี่ปุ่นนะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยก็มี
ค่ะ
สองพัน ล้านคน
ค่ะ
สองพัน ล้าน สองพัน ล้าน
ล้อมเราอยู่
โอ้อยู่ตรงกลางเลย
ค่ะ
อยู่ตรงกลางของคน สี่พัน ล้านตอนนี้ประชากรของโลก แปดพันล้านคน
ค่ะ
สี่พันล้าน
เราจะได้ประโยชน์อะไรจาก สี่พัน กว่าล้านนี้คะ
เคลื่อนย้ายไปมา เขาต้องผ่านเรานะครับสิ่งที่เขาเคลื่อนย้ายคือหนึ่งอันแรกก่อนคือคนนั่นคือที่มาว่าทำไมทำไมประเทศไทยถึงเป็นศูนย์กลางทางการค้าทำไมทำไมประเทศไทยถึงเป็นศูนย์กลางโลจิสติกอยู่เสมออะไรอะไรก็ต้องมาผ่านสินค้าที่ประเทศไทยแน่นอนตอนนี้เขาไปใช้ที่สิงคโปร์แต่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่หนีไม่พ้นนะถ้าคุณมาสร้างโรงงานที่ประเทศไทยคุณออกซ้ายคุณออกขวาได้น้อยคนนะครับที่มาเข้าอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วคุณจะออกทะเลขวาก็ได้ออกทะเลซ้ายก็ได้ออกทะเลขวาก็ไปจีนออกทะเลซ้ายก็ไปอินเดียตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปคือมันอยู่ตรงกลางจริงๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูแหล่งแร่ธาตุในโลกก็ไม่มีคนพูดเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งอยากให้มีศรัทธานะแต่ไม่ได้บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะดีนะ
ค่ะ
อยากให้มีศรัทธาว่าเรายังไปได้อยู่นะจะตก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีอ่ะหนึ่งคือคนแล้วนะคนมันเยอะสองคือแร่ธาตุประเทศไทยไม่ได้มีแร่ธาตุอะไรเลยนะครับนอกจากดีบุกสังกะสีและตะกั่วซึ่งเขาไม่ใช้กันแล้ว
ค่ะ
<laughs> ใช้บ้างแต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ
ไม่ได้มีอะไรเยอะแบบลิเธียมหรือว่าคืออะไรที่เป็นแร่ธาตุหายากที่จะเป็นแร่มาใช้กับอุตสาหกรรมในโลกอนาคต
ไม่มี แร่หายาก ไม่มี ประเทศไทยแร่เราหายากจริงนะครับประเทศไทยเรามีแร่หายากนะคือหาไม่เจอ
<laughs> เราไม่มีแล้วเราได้ประโยชน์จากไหนคะ
นะครับ และประโยชน์จากตรงนี้ว่า รอบเราอะเต็มไปด้วยแร่ธาตุ มันแต่คือมันไม่มีประเทศใดประเทศหนึ่งนะที่มีทุกแร่
ค่ะ
แล้วผลิตแบตเตอรี่ได้สมมติถ้าเราคิดว่าแบตเตอรี่อีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าจะเป็นแหล่งสะสมพลังงานทดแทนบ่อน้ำมัน
ค่ะ
โอเคนะ ถ้าเราคิดอย่างนั้นเราก็มีลิเธียมมีโคบอลต์หรือในอนาคตต้องมีถ้าเป็นโซเดียมนี่เราได้นะนี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าโซเดียม เผอิญใช้เป็นแบตเตอรี่ได้แต่ตอนนี้ยังทำเทคโนโลยียังไปไม่ถึง ต้องมีคาร์บอนต้องมีเหล็กนะครับที่ต้องใช้ต้องมี copper ต้องมีอะไรที่เป็นแร่ธาตุนะครับในการผลิต แบตเตอรี่หรือผลิตสินค้าเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ ไม่มีประเทศไหนที่มีแร่ครบทุกอย่าง แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับประเทศไทยอยู่ท่ามกลางแร่ที่ครบทุกอย่าง
Location เราอีกแล้ว
อีกแล้ว
จุดกึ่งกลางเราอยู่ตรงนั้น
ภูมิศาสตร์ พี่ถึงบอกว่าถ้าเราไม่โดนยึดตั้งแต่สมัยอาณาจักรมองโกอาณาจักรโรมันอเล็กซานเดอร์มหาราชทำไมไม่มาถึงเราอินเดียทำไมบุกไม่ถึงเรา
ทั้งที่เราก็อุดมสมบูรณ์
ถูกก็เพราะว่าเราเป็นโลจิสติกไง
ค่ะ
ให้เก็บเอาไว้ก่อนเอาไว้ให้เป็นที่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 เปลี่ยนผ่านญี่ปุ่นยังใช้ไทยตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองยังใช้ไทยเราเป็นทางผ่านเห็นป่ะจากซ้ายไปขวาญี่ปุ่นจะบุกทางยุโรปต้องบุกทางไหนอะก็ต้องมาทางฝั่งไทยจะไปอ้อมทางสิงคโปร์ก็ไม่ได้ต้องทางสร้างทางรถไฟกาญจนบุรีเพราะอะไรอะคือประวัติศาสตร์บอกอยู่แล้วว่าเราคือศูนย์กลางตอนสงครามเราก็เป็นศูนย์กลางนะวันนี้ถ้ามีสงครามเราก็ยังคงเป็นศูนย์กลางในการผ่านระหว่างซ้ายกับขวาของโลกอยู่ดีอะแล้วใช่ไหมแร่ของแอฟริกาใต้เยอะ ถ้าคุณดูแผนที่จริงๆแอฟริกาใต้นั่งเรือมาถึงไทยเลยนะครับ ถึงไทยเลยนะแล้วก็ไม่มีแหลมหรือไม่มีช่องคงช่องแคบอะไรขวางเราระหว่างแอฟริกา
ค่ะ
กับของประเทศไทยเลยนะอินเดียก็มาที่ไทยเลยนะจีนก็มาที่ไทยนะเวียดนามอีเวนจูรี่บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ผลิตรถไฟฟ้าที่เวียดนามเวียดนามก็บ่นฉันก็มีแร่หายากอินโดก็บ่นนะฉันมีโคบอลต์มาเถอะเทสลาไปตั้งหลายรอบไม่ไปทำไมอ่ะก็โคบอลต์อยู่ตรงนั้นก็จริงแต่ลิเธียมฉันต้องเอาจากที่อื่นแล้วลิเธียมจะมาหาคุณเชดอ๋อ <laughs> ถูกป่ะ
ดังนั้นไทยแลนด์นี่แหละที่เราเป็นจุดศูนย์กลาง คือคุณจะขนส่งแร่ธาตุไหนแต่ว่าคือเราคือ
ใช่
center
คือ center ของลิเธียมโคบอลต์
ค่ะ ค่ะ
เหล็กเหล็กอยู่ออสเตรเลียคือทุกอย่างเนี่ยอ่ะฉันดูคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าจะไปผลิตที่ออสเตรเลียโหลิเธียมกว่าจะขนจากแร่หายากจากจีนกว่าจะขนไปออสเตรเลียเฮ้ยเรามารวมกันที่ไทยไหม
ข้อดีนี้คือไม่มีใครลบล้างเราได้ไม่มีใครลบเราจากแผนที่ตรงนี้ได้
ไม่มีใครลบเราได้ ไม่ นอกจากเราไปเจอดาวดวงใหม่ที่เรามีแร่อะไรที่ที่หาได้
ค่ะ
คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องอาศัยรัฐบาล อืมมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงคือคือความได้เปรียบคือคนสวยเนี่ยถ้าเราปั้นดีๆเขาก็เป็นนางงามจักรวาล
ค่ะ อืมเอาพื้นฐานดีเขาผิวพรรณดีอยู่แล้ว
คน อ่าพื้นฐานดีคุณปั้น เขาปั้นก็เป็นนางงามจักรวาลได้แต่เผอิญประเทศไทยอ่ะเราปั้นนางงามของเราให้เป็นนางงามจักรวาลไม่ได้ไงแต่คนสวยก็ยังคงเป็น
ค่ะ
คนสวยคือก็ยังมีคนมาจีบ
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นนางงามจักรวาลแต่มีคนมาจีบประเทศไทยเราอ่ะไม่ได้เป็นนางงามจักรวาล
อืม
แต่คนสวยนะ
เป็นคนสวยคนหนึ่ง
มีคนมาจีบนะ
ค่ะ
แต่มันไม่สามารถดันขึ้นไประดับ ระดับระดับนั้นได้อะ
ค่ะ
และและข้อดีนั้นแล้วนั่นคือที่มาว่าอ่าหนึ่งคือรถ EV ทำไมถึงมาแม้กระทั่ง อีเวนต์เทสลาต้องคิดยุโรปเขาไม่คิดไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายุโรปเขายังไม่ถนัดรถ EV ใช่ป่ะเขายังไม่มีศูนย์กลางรถ EV เขาก็ทำแบบขายดูก่อนญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าตอนนี้จีนกับอเมริกาเขาเป็นเจ้าอาณานิคมในการผลิตรถ EV สิบอันดับแรกคุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าสิบอันดับแรกก็มีแต่จีนจีนไปเจ็ดแล้วอะ อีกหนึ่งคือเทสลาที่เหลือคือ Volkswagen บี เอ็ม ซึ่งมันก็มันก็เล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นจีนจีนก็เลยมาเปิดที่ไทยเพราะอะไรก็ไทยเราเป็นศูนย์กลางของที่แร่ จะวิ่งเข้ามาได้แล้วเขาส่งออกได้ทุกทาง ไม่จบฮะเรามีท่องเที่ยวอ่าซึ่งบอกไปแล้วว่า สี่พัน ล้านคน
ค่ะ
เรา Data Cloud ทำไมมาอยู่เมืองไทย คือผมก็ศรัทธาคือทำไมไม่ไปอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาตอนนี้ก็มีปัญหาเขาอยู่นะเขาน่าสงสารมากประเทศอาร์เจนตินาเป็นแร่ธาตุเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าอาร์เจนตินาเกิดอะไรขึ้นแล้วประเทศไทยจะเกิดไหม ประเทศไทยเราทำไม Data Cloud ต้องมาอยู่ที่ประเทศไทย เราพลังงานเราเหลือเฟือคือมันเป็นข้อที่แบบฟังแล้วก็น่าเกลียดนะประเทศไทยเราผลิตไฟฟ้าจนล้นเกิน อ่ะซึ่ง ก็ทางรัฐบาลไม่อยากจะพูดชื่อว่ารัฐบาลสมัยไหน ประมูลโรงไฟฟ้าแบบโอ้โห แล้วก็เจ้าเดียวได้ไป เจ้าเดียวเลยนะแล้วตอนนี้เจ้านั้นก็เป็นมหาอำนาจในโรงไฟฟ้าไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะผลิตเกินเราก็ต้องใช้ไฟแพง แต่การที่เรามีผลิตเกินอะมองในแง่ลบเราใช้ไฟแพงก็โมโหโมโหแต่มองในแง่ดีเออพลังงานเยอะก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้พวก Data Cloud อยากมาอยู่เมืองไทยแต่ Data Cloud ที่มาอยู่เมืองไทยไม่ใช่เขาพลังงานเยอะอย่างเดียวแต่เป็นเพราะว่าเรามีพลังงาน พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนเยอะประเทศไทยเราโซล่าดีนะครับนั่นคือที่ว่าทำไมแผงโซล่าเริ่มมาที่เมืองไทยละแล้วพอแผงโซล่ามาปุ๊บเนี่ยก็ผลิต renewable ได้และ renewable ตรงนี้จะเป็นแหล่งพลังงานสำรองเอาไว้ใช้เวลาไฟตกไฟดับแล้วเอาไปใช้ใน Data Cloud เพราะ Data Cloud จะให้ไฟตกไฟดับไฟไม่ต่อเนื่องไม่ได้
แต่นั่นคือนั่นคือจุดแข็งของเราคือไฟฟ้าเหลือเฟือแล้วก็ยังมีพลังงานโซล่ามีพลังงานที่และยังเป็นพลังงานสะอาดอีกอ่ะ
นั่นคือจุดแข็งของเรา ใช่ ถูกต้องพลังงานสะอาดเป็นพลังงานที่โลกต้องการ
ค่ะ ค่ะ
Microsoft ต้องการ Amazon ต้องการ Google ต้องการเพราะเขาไม่ใช้พลังงานที่มาจากฟอสซิลเป็นกฎกติกามารยาทของโลกพวกเองตั้งเองเรื่องของเองแต่ฉันได้ประโยชน์ทำไมไม่ไปเวียดนามทำไมไม่ไปอินโด
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาไม่มีพลังงานทดแทนเท่าเราถูกป่ะแล้วถ้าพูดถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าตอนนี้ทุกคนก็เวียดนามก็รู้ไฟก็ตกนู่นนี่นั่นแต่ยังมีคนเข้าไปเพราะว่าก็จะมีเฉพาะที่ที่ไฟนิ่ง แต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้นิ่งทั้งประเทศแต่ประเทศไทยเรา เอาพูดจริงถ้าไม่มีรถรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้านะ <laughs> หรือฝนตกจนหม้อแปลงระเบิดนะไฟบ้านเราไม่ค่อยตก
เราไม่มีปัญหาเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน
เอ อนี่คือคือจุดเด่นของเรามันเนี่ยมันมีความมีเสน่ห์โดยไม่ตั้งใจแต่เป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่บนคอสของคนไทยนะซึ่งไม่ดีอันนี้ต้องไปแก้ไขปัญหากันนะครับ เนี่ยคือจุดที่เฮ้ยเราก็มีบางบางอุตสาหกรรมอย่างประเทศไทยเงี้ยเด็กที่เรียนดีที่สุด ประเทศแต่ละประเทศมีเด็กที่เรียนดีที่สุดแล้วเขาจะไปอยู่ในแต่ละสถาบันอยู่ในแต่ละวงการ
ค่ะ
อย่างถ้าคุณเป็นประเทศจีนเนี่ยเด็กเรียนเก่งที่สุดเรียนอะไร สเต็ม เวียดนาม สเต็ม สเต็ม คือ Science Technology E ก็คือ Engineering M คือ Mathematics นั่นคือสาย เอ ไอ เลยจีนเพียบ
ค่ะ อืม
เวียดนามเพียบอเมริกาอเมริกาเนี่ยจริงๆเอาจากคน <laughs> คนจีนคนเวียดนามคนไต้หวันอะไรเข้าไปนะเพราะว่าเราก็เห็นใช่ไหมว่า
ค่ะ
เอ ไอ ส่วนใหญ่เนี่ยของเขาเนี่ยเขาพัฒนาจากคนเอเชียเพราะเอเชียเก่งเรื่องนี้แต่เขาก็อย่างอย่างเซอร์เจอร์บรินเนี่ย ที่เป็นคนก่อตั้ง Google อ่ะก็เป็นคนรัสเซีย
ค่ะ
อีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนแอฟริกาใต้เห็นไหมคือเขาเอาคนจากข้างนอกที่เก่งๆเนี่ยเข้าไปได้พูดง่ายๆเขานำเข้าคนเก่ง
กระทั่งเจนเซ่นหวง NVIDIA
ข้อดี NVIDIA ก็คือไต้หวันถูกป่ะนี่คือเขานำเข้าคนเก่งเข้าไปอเมริกาไม่ได้มีคนเก่งเรื่องเทคโนโลยีเยอะนะแต่นำเข้าแม้กระทั่งมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ไม่ใช่อเมริกันแท้
ค่ะ ค่ะ อืม
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นยิว คือเห็นว่าคือมันเขานำเข้าคนเก่งอะเราไม่ได้นำเข้าคนเก่งเราเอาคนเก่งออกไป
ค่ะ
<laughs> แต่ มันก็มีข้อดีของแต่ละแต่ละประเทศว่าเอ๊ะประเทศไทยเรียนเก่งอะไร คือแต่ละประเทศเขาก็มีคนเก่งบ้านเราเนี่ยสมัยก่อนยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่ผมนี่ชัดเจนมากเลย จนรวยแค่ไหน ขอให้เรียนเก่งเถอะหมอหมด
ค่ะ
หมอถ้าเป็นหมอไม่ได้ก็พยาบาล
อืมขอให้ไปอยู่ในวงการการแพทย์
พยาบาลไม่ได้ ใช่ทันตแพทย์แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าประเทศไทยเราอันดับต้นๆของอันดับสามของโลกนะเรื่องของศัลยกรรม
ค่ะ
เรื่องของศัลยกรรม ที่หนึ่งคืออเมริกาเอ้ยก่อนที่เออที่หนึ่งอเมริกาที่สองคือเกาหลีเหล่าหน้าที่สามคือไทยไทยนี่ศัลยกรรมทุกส่วนของร่างกายนี่ถ้านิ้วโป้งจะต้องทำด้วยเลยก็ต้องทำให้แล้วเนี่ย
สวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆปลายนิ้ว
<laughs> สวยตั้งแต่ศีรษะยันยันปลายนิ้วเลยเอาดูสิ ก็เล็บไง
ค่ะ
คือเราทำทุกอย่างดีกว่า อ่านั่นคือผมก็นึกไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีสักปากด้วยวะปากสักปากสีชมพูเอาผู้หญิงทำขึ้นจริงๆเหรอบอกพี่เดี๋ยวก็แต่ผู้หญิงผู้ชายก็ทำ เออฉีดฟิลเลอร์ผู้ชายก็ฉีดโบทงโบท็อกผู้ชายเฮ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาขนาดนั้นเลยเหรออ่ะแต่แต่ต้องบอกคือเราหมอเก่งไงด้วยความสมัยก่อนแม้กระทั่งอีเวนต์วันนี้เองจริงๆสถานการณ์เป็นว่าเมื่อก่อนเนี้ยเรียนหมอกันเยอะ แล้วกลายว่าสถาบันทางการแพทย์ของเราแข็งแกร่ง
ค่ะ
ศิริราชจุฬามหิดลแม้กระทั่งวันนี้ธรรมศาสตร์ยังขึ้นมามหาลัยรังสิตคือขึ้นมากันเป็นพึบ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 และที่สำคัญพอแพทย์มาปุ๊บสถานที่ทำผลิตพยาบาลก็เยอะ
อืม
นะครับสถาบันที่เกี่ยวข้องกับนางพยาบาลเราไม่ได้ขาดแคลนนางพยาบาลเลยนะครับเราส่งออกนางพยาบาลได้สบายการว่าสาธารณสุขของเราเนี่ยในเชิงของบริการนะครับแข็งแกร่งเชิงเทคโนโลยีเราอาจจะยังสู้ไม่ได้แต่เราก็นำเทคโนโลยีเข้ามาแต่หมอเก่งไงไปเรียนรู้เรียนรู้นั่นมากลายว่าเราก็กลายเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์
อืม
มันคือมาโดยคือเราก็มีส่วนดีแต่เทคโนโลยีเราสู้เขาได้ไหมไม่ได้
แต่ว่าคือบุคลากรเราเก่ง
เก่งตรงไหน
ค่ะ
อ่าเราเก่งตรงไหนเราเก่งตรงไหนเราใช้ตรงนั้นเสียดายเนาะนักการเมืองเราไม่เก่ง เพราะว่าเอาอย่างอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยแปลกนะจบมาเนี่ยอันดับหนึ่งของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ไปเรียนกฎหมาย
อืม
Harvard School
ค่ะ
Yale คือมันสถาบันกฎหมายเนี่ยอันดับหนึ่งเยอะมาก แต่บ้านเราไม่เก่งกฎหมายแต่กฎหมายเนี่ยเอาไปเล่นอะไรอะเล่นการเมืองไง คนที่เก่งเห็นไหมสุดท้ายก็ต้องหาคนที่เก่งกฎหมายมาเล่นการเมืองขำเลยบางทีแต่เป็นเมืองนอกเขาเป็นระบบประชาธิปไตยเป็นอย่างนี้แหละคุณต้องเก่งกฎหมายคุณต้องพลิกแปลงกฎหมายได้แล้วคุณเอาไปใช้ประโยชน์แต่ว่าได้ว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีคนเก่ง
ค่ะ
ทางด้านนั้นแม้กระทั่ง เก่งทางด้านเศรษฐศาสตร์เองจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพราะคนเด็กเรียนเก่งไปเรียนหมอไปเรียนทางด้านที่วิชาชีพกันหมดเลย งั้นเราเราก็มีส่วนดีของเราเพราะฉะนั้นอย่าไปสูญเสียศรัทธาเรามีของดีของเราแต่ เราก็ไม่อาจคาดหวังได้แล้วนะว่าตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยโอ้มันจะไปแบบ
อืม ค่ะ
สองพัน สาม สองพัน ยังพอหวังได้นะอีกสิบปีข้างหน้าแต่จะบอกว่า สามพัน สี่พัน โอ้มันไม่ง่ายขนาดนั้นคิดซะว่าตลาดหุ้นโตปีละสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ บวกเงินปันผลด้วยอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ บุญแล้ว